ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนงานไหว้พระจันทร์ปีนี้คึกคักยิ่งที่ตลาดจีนโบราณชากแง้วบางละมุงชลบุรีบ้านเรานะ <laughs> จะบอกให้
French, French.
Bonjour.
Very good.
<laughs> โอเค Thank you.
Thank you.
ดูสินั่นพระจันทร์สวยเด่น ดุจวันเพ็ญสวยเด่นงามตาที่กลางจานนั้น
ตลาดของเรามีชื่อ
ตลาดชากแง้ว
ตลาดจีนโบราณชากแง้วที่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีแห่งนี้ติดหนึ่งในสิบของตลาดบกในจังหวัดชลบุรีเพราะมีอาหารดีๆให้เราได้มาเที่ยวมากินกันทุกวันเสาร์และเมื่อวันไหว้พระจันทร์ที่ผ่านมาผู้คนหลั่งไหล
ภูมิใจไหมครับ
ภูมิใจมากเลยครับช่วยเศรษฐกิจชุมชนดีขึ้นด้วยลูกหลานก็ได้กลับมาอยู่บ้านค้าขายมาช่วยมาดูพ่อแม่
ประเพณีนี้บ่งบอกวัฒนธรรมรากเหง้าคนไทยเชื้อสายจีน
เป็นมาหลายสิบปีแล้วครับร่วมร่วมร้อยปีแล้วเราสืบทอดกันมา
กระทรวงวัฒนธรรมโดยกรมส่งเสริมวัฒนธรรมก็ร่วมสนับสนุนด้วย
เราต้องรักษาอัตลักษณ์ดั้งเดิมของประเทศไทยเอาไว้งานประเพณีท้องถิ่นระดับชาติและระดับโลกต้องรักษาคุณค่าเดิมไว้ให้ได้ปัจจุบันนี้นำคุณค่าเดิมมาสื่อให้กับนักท่องเที่ยวได้รับรู้แปลงมาเป็นในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอย
ตลาดจีนโบราณชากแง้วแห่งนี้ทำเงินไหลในพื้นที่ได้เดือนละนับล้านบาท
ไหว้แล้วสวยไหว้แล้วรวย
มันเกี่ยวกับประเพณีความเชื่อพระจางนางให้ความสุขสว่างทั้งกลางวันทั้งกลางคืนแล้วก็ช่วยให้จิตใจคงลีผลหมากรากไม้ไหว้แล้วก็จะรีไปด้วย
อ๋อมันเกี่ยวกับพืชผลการเกษตรด้วยนะ
ครับ
คงอัตลักษณ์ที่เรามีไว้นะคะเอ่อ จริงๆเขามาเนี่ยเขามาชื่นชมอะไรเราเราก็พยายามเก็บรักษาไว้นะคะแล้วก็ ดูแล ให้ความสำคัญกับนักท่องเที่ยวดุจญาติมิตร
ตลาดนี้ติดอันดับที่
หนึ่งในสิบของประเทศไทยตลาดบก
ตลาดบก
สรุปให้ดีๆดังนี้ดังนี้ว่าความงามของแสงจันทร์ได้ส่องสว่างลงมาสู่ตลาดจีนโบราณแห่งนี้แล้วครับ
วัฒนธรรมไทยจีนดีๆมีอยู่ที่นี่ครบครันพบกันทุกวัน
เสาร์ วันนี้พี่น้องพวกข้าโลกเราได้มาถึงจุดเปลี่ยนแปลงเมืองจีนมาแรงกำลังจะแซงอเมริกันสังคมนิยมกลายเป็นทุนนิยมแล้วท่านทุกสิ่งพลิกผันตามกันให้ทันนะพี่น้องไทย
โอ้โอ้โอ้
ข่าวดีๆกับพี่คำรณจะไม่พูดเรื่องรวยจนแต่ทุกคนหลอมรวมร่วมวัฒนธรรมเดียวกันได้ณตลาดจีนโบราณชากแง้วบางละมุงชลบุรีบ้านเรานะ <laughs> จะบอกให้
เมืองจีนมาแรงกำลังจะแซงอเมริกันสังคมนิยมกลายเป็นทุนนิยมแล้วท่าน